ขอบคุณนะครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ก็มาพอๆผมครับกับหมิงพันเขาและหมิงพันเผือกคอคนเลี้ยงควายนะครับ
แล้วเรากำลัง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็น มือแรกแหกหมานนะครับของฤดูการทำนาปี หกเจ็ด นะครับ วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ ปีกายนี่ก็ยี่สิบสองดำนะครับปีนี้ยี่สิบสองกำลังถอนกา นะครับก็พอดี ไปลงมือปักดำหน้าพญเสียงมาประมาณ สี่ห้ามือครับกับพึ่งแล้วเสร็จจาก หน้าเพิ่นก็เลยพึ่งโยกย้ายมามือนี้นะครับ ก็กำลังทำการ ถอนกานะครับ ครับที่เห็นอยู่นี่ก็เป็นกอโคกต้นเตี้ยน่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดรวงยาวนะครับ ครับเป็น กอโคกเตี้ยนะครับ น่านห้าเก้านะครับเบอร์สิบแปดนะครับ ครับสำหรับแปลงนี้ก็จะถอนไปปลูกข้างบนนะครับ ให้ข้างบนนะครับสำหรับ อ่าอยู่นี่ก็จะมีสองสายพันธุ์นะครับก็จะมี น่านห้าเก้าเบอร์สิบแปดนะครับแล้วก็ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับที่ตกไว้แปลงนั่นนะครับ นี่ครับก็สำหรับกาปีนี้ก็จะ งามก็ปีกายนะครับงามก็ปีกาย นะครับแล้วก็ นี่ครับ เป็นกีบกานะครับ นี่ครับ นี่ครับ โมพี่น้องเห็นบ่นะครับ
เป็นยังไปทำท่าเห็ดของตกทำท่าเห็ดของ
นี่ครับ
ทำท่าเห็ดของตก
สำหรับ น่านห้าเก้านะครับ
จ้าน้ำแต่มันด่างมันเนี่ยครับ
เบอร์สิบแปดนะครับ
จ้าน้ำเห็ดด่างมันเนี่ย ไอ้เที่ยงจ้าใช่
นี่ครับ เอ่อนี่ก็ทีมงาน
จ้า
กำลังจะเอา
จ้าใช่ล่างมันให้มันงามๆเลย
รถไปนะครับ คุณนะครับเป้าหมายก็อยู่ใกล้ๆคุณครับ พอดีวันหยุดนะครับ วันหยุดนะครับวันหยุดชดเชยเอ่อ
ตัวไอ้เสียคือดำเบิดแหละให้ยังไง
เข้าพรรษานะครับก็เลย
ตัวไอ้เสียคือดำ
มีทีมงานนะครับมาซอยนี่นะครับ
ฮะ โมเมนต์มันดำมันเสร็จแล้วยังคือดำมาจาก
แม่เฮ็ดไปยังวะ มันเอาอันน่ะซุกไว้
นี่ครับ
นั่นแหละยังไงให้มันดำจัง
นี่เป็น ต้นกล้านะครับ
ดำเบิดแล้วตัวไอ้เสีย
กี่ว่าเฮ็ดของเกียร์นี่ออก เอาเรื่องเอาเรื่องเกียร์หน้าไป
สำหรับ เมล็ดพันธุ์นะครับก็ใส่อยู่สามโลนะครับ นี่ครับมาอัปเดตให้ พี่น้องในเบื้องนะครับ ครับสำหรับ เอ่อ ปีนี้ก็ กล้าจะงามกว่าปีที่แล้วนะครับ จะงามกว่าแล้วก็ กีบกว่านะครับ นี่ครับก็จะมี เอ่อหญ้าหนวดปลาดุกขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แต่ว่าปีนี้ดีบ่มีต้นปอดเขียดนะครับ นี่ครับต้นปอดเขียดแบบนี้ครับ ทุกปีจะหลาย นะครับมีแต่หญ้าหนวดปลาดุก นะครับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์แบบงามเลยครับ ครับแบบงามเลยนะครับงามแล้วนะครับ ครับแต่ว่า เอ่อฝนแรงฝนทิมช่วงหันครับ ผมก็ได้เติมน้ำไป รอบหนึ่งนะครับก็ได้อัปเดตให้พี่น้องได้ รับทราบอยู่นะครับนี่ครับ ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธิ์นะครับ ก็จะดำให้ข้างบน นะครับให้เดียวนะครับแล้วก็ที่เหลือ จะเอาไปดำเอ่อ ธงไม้นะครับที่ เฮ็ดเพิ่มปีนี้นะครับ สำหรับพื้นที่อยู่นี้ก็ สี่ไร่ครึ่งนะครับพื้นที่หน้าสี่ไร่ครึ่ง นะครับ ตกกาไว้ตัวนี้ ห้ากิโลนะครับ ห้ากิโลนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ จะถือว่า ปีนี้ กับปีที่แล้วนะครับ เริ่มมือเดียวกันเลยแหละครับ ห่างกันมือหนึ่งนะครับ ปีกายนี่ก็ลงมือปักดำ ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสอง กรกฎาคมนะครับ แล้วเสร็จอยู่สิบหกสิงหานะครับ ครับแต่ว่า ปีนี้ เอ่อ เราสาไปปีหนึ่งนะครับเอ้ยเป็นสาไปมือหนึ่ง นะครับแต่ว่าบ่ฮู้ว่าจะ แล้วยามใดนะครับ กับทีมงาน ถอนกาไข่ตอนนี้ก็ยังบ่ว่างนะครับ ก็ได้ มือกาประจำทีมงานนะครับพญเสียงมา จัดการให้นะครับ ขอบคุณครับ ทีมงานก็กำลังไปลำเลียง เอาหญ้านะครับ เพราะว่า ไถหุดไว้ฝนโมมานะครับหญ้าหลาย นี่ครับ หญ้าครับ กับไปเอาอยู่พุ่นละครับให้คุณครับ นี่ครับ พากันไปแล้วครับ นี่ครับหญ้าขึ้นแน่เปียงหน้านะครับ จะ ตัดไปให้ลูกๆนะครับตัดให้ลูกๆกิน นะครับ นี่ครับสำหรับให้นี่ก็จะปลูก ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์นะครับ ครับ ก็ เป็นนาดำหนึ่งต้นนะครับเป็นนาดำหนึ่งต้นนะครับ ก็ฝาก เอ่อ เอฟ ซี แฟนเพจนะครับพี่น้องที่ สั่งจองเมล็ดพันธุ์มานะครับก็ คงจะมีแบ่งปันแล้วล่ะครับบัดนี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้ แล้งค่ะครับ น้ำพึ่งมานะครับพี่น้อง ฝนพึ่งมาได้หามือนี่แหละครับ เพราะว่า มือฝนมานะครับหลังฝนมามือหนึ่งผมก็เอาปุ๋ยมาอ่อย มาอ่อยกานะครับมาอ่อยกาแล้วก็ ไปดำหน้าพอนะครับ ถ่าเวลานะครับถ่าเวลาแล้วก็พึ่งเลี้ยวกัน กับมาพี่ครับ ก็ประมาณสี่ไร่ครับก็ใช้เวลาอยู่ สี่มือนะครับ ครับเป็นข้าวข้าวเจ้านะครับ นี่แหละครับก็อัปเดตนะครับ ฝากตอน เอฟ ซี แฟนเพจนะครับอีพอยเมเฮานะครับลุงอาปานาบาวสุคนนะครับ สำหรับปีนี้ ได้เวลาทำการปักดำแล้วนะครับ ครับสำหรับ แปลงหน้าเมล็ดพันธุ์นะครับ นาดำหนึ่งต้นนะครับ ดำต้นเดียวนะครับดำต้นเดียวนะครับกล้าแบบกีบนะครับปีนี้อาจจะ อาจจะเปลืองกล้าแน่แต่ว่ากล้างามกว่าปีกายหลายครับ เพราะว่าผมก็ ใส่สูตร เอา ปุ๋ยคอกนะครับหรือว่าขี้ฝุ่นแห้ง มาโห้ยนะครับแต่ว่าขอด้อยขอเสียเพื่อนคือ ฝนบ่มีครับฝนบ่มีน้ำเอ่อบ่มีผมก็สูบใส่รอบหนึ่งนะครับดินมันจะหัดเนี่ยครับ จะมีอาการเอ่อ ขาดหัวโกนนะครับนี่ นะครับก็จะจะท้อนอย่างเนี่ยจักหน่อย แต่ว่ากับไข่โกปีกายนะครับ เพราะว่าฝนมัน ฝนมันมาบ่อันนี้สองปีแล้วนะครับ ฝนถิ่มช่วงนะครับสองปีแล้ว นะครับกะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากตอนพี่น้องไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ